ปากช่องสถาบันสถานแห่งการศึกษา ประสาทวิชาสร้างสรรค์ปัญญาแห่งชนปากช่องส่งเสริมความรู้อาภรณ์แห่งชนของเราทุกคนภาคภูมิในใจ โรงเรียนเรานำหน้า ล้ำค่าเหนือใครไกลเก่งล้ำวิชาหาแห่งใดในเทียบทัน ปากช่องเลิศล้ำสู่คุณธรรมทั่วกันปากช่องสัมพันธ์มันในไมตรี ปากช่องของเราอบรมคัดกรองแต่ดีเด่นในศักดิ์ศรี
มีวิทย์คณิตไหมจ๊ะ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ ใส่วิทย์เชียร์ เป็นมิตร
เอ๊ะพวกเราจะเรียนสายอะไรวะ
กูว่าคอมปะ คอมไหม วิทย์คณิตดีกว่า
ทำไมโรงเรียนมีคณิตวะ
สาวสวยเยอะ
ใช่
ใช่ดิดูหนังเลย
ว้าวมึงมีกระมวลเรื่องแบบนี้แหละ
ไอ้สัตว์
มึงเนี่ยสรุปเอาอะไร
คอมแหละคอมแหละนี่เลยนี่เลยคอม
นี่เลยก็ได้ไปดิ
ลงชื่อดิคอมลงชื่อ มึงลงคอมใช่ไหม
คอมดิ
มึงก็เราไปอยู่ในกูไปกันเป็นไป อะไรวะ แกไม่ให้ครูแล้วแกให้แกทำให้
และปวดสบาย สายคอมแอร์เย็นเย็บเฉียบ
สามใช่ไหม
แล้วนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้น ของ สายคอม ในห้องเรานั้นมีทั้งเด็กเรียน ดูหนัง ฟังเพลง เลซี่ล็อกซี่ด้วยนะ สายบอล และนี่ก็คือบรรยากาศรวมๆของห้องเรา
วันนี้ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มตัดต่อ MV นะคะ โดยแต่ละกลุ่มจะต้องตัดต่อ MV ให้เสร็จภายในวันนี้เพื่อที่จะส่งงาน MV ให้ครูวันพรุ่งนี้นะคะ
และนี่ก็คือการตั้งใจทำงาน นี่ก็ตั้งใจตั้งใจ
เฮ้ยพวกมึงกูได้ยินอาจารย์บอกว่าเขาไม่เห็นพวกมึงเพราะว่ามึงไม่ยอมทำงานกัน
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการตั้งใจทำงาน
ไอตัวเลเบลเหมือนเดิม นะจัดทำให้เรียบร้อยนะคะ วันพุธพร้อมส่งทุกอย่าง storyboard กับบท ของใครที่ครูให้แก้ นักเรียนก็ปริ้นมาใหม่แล้วก็แปะกับโปสเตอร์ส่ง โอเคนะ
แล้วก็ถึงวันส่งงาน
หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
เท่าที่ครูดูนะคะ กลุ่มนี้ทำงานถือว่าโอเคนะคะ
นี่แหละครับชีวิตของพวกผมที่อยู่ในสายคอม มีหลายๆมุมหลายแนว แต่ก็ผ่านมาได้นะครับ
นะครับผมก็พี่ก็อยากฝากน้องๆด้วยนะครับผมให้กลับไปคิดว่าน้องๆนั้นชอบอะไรหรือว่าอยากเรียนสายไหนนะครับผมก็สายคอมพี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่พี่อยากจะฝากน้องๆไว้ให้คิดดูนะถ้าชอบจริงๆนะฮะสายคอมก็ถือว่าดีสำหรับน้องๆนะถ้าชอบจริงๆนะแนะนำเลยห้องกว้างเย็นด้วยบอก
ใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟัง
เลยแอร์เย็นมากนะฮะแล้วก็เวลาว่างน้องๆทำงานเสร็จแล้วน้องจะได้ทำอะไร
เล่นเกมนะครับถ้าสุดยอดเล่นเกมได้
ใช่แนะนำเลยนะฮะสายคอมถือว่าโอเคเลยถ้าชอบรักความสบายแต่ว่างานก็โอเคถือว่าเยอะ
ต้องเสร็จนะน้องต้องเสร็จ
ก็พี่อยากจะบอกน้องไว้สักนิดนึงนะฮะว่า ให้น้องเลือกตามที่น้องอยากเรียนจริงๆนะฮะไม่ใช่เรียนตามเพื่อนหรือเรียนตามกระแสอะไรนะฮะ แล้วก็ ถ้าเรียนแล้วก็ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตของน้อง
ครับผมก็สุดท้ายก็อยากฝากน้องนะครับสายคอมไว้ให้คิดด้วยว่าก็โอเคอยู่ถ้าน้องชอบจริงครับผมก็ฝาก
ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ
ครับผมน้องตั้งใจเรียนด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ
หัวใจดวงนี้ไม่ลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง